ร้านข้าวกล่องตายายยี่สิบห้าบาทสาขาสองตลาดโพธิ์ทองสวัสดีครับ โอ้วันนี้ตลาดโพธิ์ทอง คึกคักหน่อยมีรถมาจอด มีไก่ทอดห้าดาว ห้าดาวยังไม่มาเปิดเดี๋ยวก็มาแล้วพักหนึ่ง อืม ตลาดโพธิ์ทองยังไม่จัดล็อกเลย อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตลาดคือต้นโพ โพทอง มองให้ดีจะเห็นเลข เอาไปจับกัน อืมอืมอืม มีน้ำแดงมาใหม่ขวดนึง มีรถส่งแกนมาอีกคันคันดึง อ๋อคันเล็กอีกคันหนึ่ง นู่น ตอนนี้วัคซีนก็ได้รับกันเยอะแยะ ก็ ผ่อนล็อกผ่อนคลายกันแต่ปิดตลาดบางกะปิก็ปิด แต่ไม่เกี่ยวกับเรา ตลาดมิน อืม อืม เอาละไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับจากร้านข้าวกล่องตายายยี่สิบห้าบาท สาขาสองตลาดโพธิ์ทอง